เกม FCMOBILE นะครับ ช่วง เก้าโมงเนาะจะมีนะครับในส่วนของอัปเดตนะครับเรื่องของ rank ใหม่นะเพื่อนๆนะก็มีการปรับปรุงนะครับเนี่ยในโหมดเนี้ยนะครับนี่คู่แข่งดิวิชั่นนะครับก็มีการปรับปรุงนะทำให้ ดีเล่นดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะผมเล่นไปอยู่ สองสาม เกมเหมือนกันนะพอดี ปล่อย manager ไว้ด้วยนะก็ถือว่า ยังไม่เจออะไรแตกต่างนะเพื่อนๆเล่นแล้วนะครับมีอะไรต่างจากเดิมบ้างก่อนที่เขาอัพยังไงก็ฝากบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เข้าเกมมาเนาะเขาก็จะแจกมัชเชลโน่หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเขาปิดปรับปรุงไปแล้วในช่วงเก้าโมงนะครับก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับในร้านค้าเพื่อนๆนะเข้ามานะครับจะมีคำว่าโทเค็นสากลนะครับอันนี้เพิ่งมาใหม่นะให้เราได้แลกกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอยู่ถึงวันไหนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเนาะ ก็สิ่งแรกที่อยากให้แลกกันก่อนนะนั่นก็คือมัชเคสองตัวนะแล้วก็นะครับถ้าเกิดแต้มเหลือเนี่ย เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ซื้อขายได้หมดเลยนะทุกคนนะครับ ก็เห็นหลายคนได้ตัวดีๆไปเหมือนกันนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะหรือว่าบางคนก็ได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะก็อยู่ที่ดวงนะครับซึ่ง rate ในการเปิดนะครับ เก้าสิบสี่อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบสองจุดหนึ่งสี่ นะครับเก้าสิบห้าอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า นะแล้วก็ เก้าสิบหกนะครับ สิบเจ็ดจุดแปดหก นะเอ่อเก้าสิบเจ็ดนะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้าสอง นะครับแล้วก็เก้าสิบแปด เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับเก้าสิบเก้า สามจุดห้าเจ็ด นะครับแล้วก็หนึ่งร้อย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยอยู่ที่ สาม สองจุดสามแปด เนาะหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะถือว่า rate ค่อนข้างดูดีนะครับ ไม่ได้แย่มากแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยสำหรับตัวซื้อขายไม่ได้เนาะใครที่นะครับอยากเก็บแต้มนะอยากได้แต้มไปต่อเวลาพิเศษนะครับเอาไปแลก สี่ร้อยถึงห้าร้อย แต้ม ตรงนี้เรียกว่าน่ากดมากนะ หรือว่าบางทีอาจจะได้ตัวใช้งานนะครับอ่ะดู rate กันตรงนี้กันบ้างเนาะ rate ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับเก้าสิบหกบวกเนี่ยเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็แบ่งออกเป็นนะครับเก้าสิบหกอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดหก นะครับแล้วก็เก้าสิบเจ็ดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดหก นะฮะเก้าสิบแปดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ เก้าสิบเก้าอยู่ที่ แปดจุดห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยนะฮะ โอ อาร์ ร้อยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะแล้วก็หนึ่งร้อยหนึ่งอยู่ที่ สองจุดแปดหก นะครับก็ถือว่าดูดีเลยแต่แต้มผมน่าจะไม่พอมั้งผมขอกดมัดเคไปสองตัวก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ แลกมัดเคไปก่อนนะหนึ่งตัวนะครับ ขออนุญาตแคปภาพมัดเคนิดนึงฮะ <laughs> หารูปยากแล้วกันนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมัดเคเนาะซึ่งแลกได้สองตัวนะครับแล้วก็ ผมเหลืออยู่พันสาม พันสามไม่พอนะทีนี้เราจะหาแต้มนะครับแต้มเนี่ยจากตรงไหนได้บ้างนะครับวิธีหาแต้มนะทุกคนนะก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเล่นในส่วนของนี่เลยครับอ่ะทั้งสามโหมดนะคู่แข่งดิวิชั่นนะครับดวลตัวต่อตัวนะฮะ แล้วก็ตัวต่อตัวนะครับแล้วก็โหมดผู้จัดการนะตัวต่อตัวนะจะได้เยอะสุดนะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งนะซึ่งเป็นเรียกว่ารายวันนะให้เราได้เก็บนะครับ ใครที่เก็บหมดแล้วเนี่ยเก็บหมดแล้วนะนะครับ ของผมเนี่ยสายฟ้ารับไม่ได้ล้นเดี๋ยวต้องรอกิจกรรมเข้าใหม่ก็ให้มาเล่นแลมพาร์ดนะครับแลมพาร์ดจะได้หนึ่งร้อยนะแล้วก็ ตอเรสนะครับจะได้แปดสิบนะครับผมอ่าอลอนโซได้อีกห้าสิบเนาะ อ่าเจอหลาดนะครับอีกสามสิบนะแล้วก็อันนี้ได้อีกทั้งหมดยี่สิบ นะครับกับอีกยี่สิบตรงนี้ก็ผมเลยเจ็ดสิบใช่ไหมเจ็ดสิบไม่พอนะ ก็น่าจะเดี๋ยวน่าจะได้เปิดพรุ่งนี้นะนะครับหรืออาจจะเก็บ สามพัน ก่อนดีกว่าเนาะนะครับ แล้วก็ดูโฆษณานะครับอันนี้ได้เป็นพลังงานนะแต่ว่ามันมันรับไม่ได้แล้วเนี่ยนะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวรอนะรอตัวเปิดใหม่นะครับถ้าจากแรมผ่านมีแน่นอนนะครับเพราะว่า ในส่วนของอีเวนต์นะครับนี่อีเวนต์จะอยู่ที่หน้าหลักเนาะนะครับอีเวนต์หน้าหลักเนี่ย นะครับตรงนี้เรายังกดไม่หมดนะทุกคนนะมันยังมีเก็บนะครับนี่นะฮะรางวัลเอ่อ emote แล้วก็โลโก้นะครับเดี๋ยวรับอันนี้ไปก่อนนะครับอันนี้เป็นเงินได้แหละ เอาไม่ใช่เงินดิ <laughs> ที่ถ้วยนะสองร้อยห้าสิบทุกคน เป็นแต้มนะแต้มสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าเดี๋ยวไปเปิดเลยแล้วกันนะ มาลุ้นกันว่าได้ตัวใช้งานหรือเปล่าเพราะว่าเรามีมัดเคอยู่ด้วยนะครับมัดเคเดี๋ยววันพฤหัสมาอีกสองตัวแล้วเพื่อนๆนะ เก็บดูเด็กไว้ด้วยนะไว้ตีนะครับไปครับ ผมแลกอันนี้ก่อนแล้วกันอีก สามพัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อันนี้ได้แน่นอนนะครับ เผื่อได้ตัวใช้ได้ ขอยูเซบิโอนะครับผมยูเซยูเซ ยูเซมาไหม นะครับได้ตัวอะไรทุกคนดูกัน walk out แล้วนะครับผม บราซิลอะ ซี ดี เอ็ม นะครับแมนยูโอ้ยทุกคน นะฮะ เอาเรื่องจัดคาซิเมโร่ครับผมโอ้ยดูดีตัวนี้น่าจะต้องเก็บไปใช้ไหม ตีเล่นเลยไหมคาเซเป็นไงบ้าง ใคร ใครเล่นคาเซอยู่บ้างครับเป็นไงบ้าง เรียกว่ากลางผมที่จะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะ อ่ะก็ได้คาเซเมโร่ไปตัวไรกายังไม่ได้ตีเลยครับเนี่ยไรกายังไม่ได้ตีเลยได้คาเซเมโร่ไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ คาเซเมโร่กับโรดี้แต่โรดี้มันเติมสูงนะครับ เกมไม่มาขนาดนี้เราตีมาเล่นดีไหม เราตีมาเล่นเลยไหมทุกคนนะฮะห้าตัว เออน่าสนใจอยู่นะโหแต่กลางผมแน่นแล้วดิ ใจจริงก็อยากตีตัวนี้ขึ้นส้มนะนะครับแต่ว่าตัวนี้ซื้อขายไม่ได้ แล้วก็มีอีกแผนหนึ่งนะที่ผมอยากเล่นนะครับอีกแผนหนึ่งที่อยากเล่นก็คือแผนนี้นี่แผนนี้เดี๋ยวว่าจะไปซื้อรอซื้อฟอร์ดีนานนะอยากจะเล่นหลังสามนะครับเพื่อนๆ อยากจะรู้ว่าหลังสามมันเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ นี่ก็จะมีสามห้าสองนะอันนี้เรียกว่าอยากลองเล่นดูนะฮะเป็นแนวบุกอืมบุกมันหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองนะครับ แล้วก็มีสามห้า อันนี้นี่ไปตั้งรับนะนะฮะ เนี่ยสามห้าแล้วก็น่าจะแผนนั้นแหละนะครับ นี่แล้วก็จะมี สามสี่สามเนาะอืมกองหลังสามคนนะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะต้องซื้อ แต่นะครับแต่ตรงนี้ คาเซมิโร่ยังไงดี คาเซมิโร่กับไลกาดครับผม โอ้โหคาเซมิโร่ ซี ดี เอ็ม ด้วยนะ คาเซมิโร่นะครับ holding ถ้าเอาคาเซมิโร่ไปยืนอ่าคาเซมิโร่ไปยืนนะครับ น่าสนใจไหมแล้วก็ทุกอื่นขายให้หมดเอาตังค์ เราจะตีดีไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆว่าผมตีใครดีระหว่างคาเซมิโร่นะครับหรือว่าขายโรดี้ดีโรดี้โรดี้ตัวนี้ต้องน่าจะต้องขายนะเพราะว่า อ่ะดูพลังแฝงกันก่อนดูพลังแฝงกันก่อนนะเผื่อว่าจะได้ตัดสินใจถูกนะครับโรดี้ มีส่งลูกไกลนะครับยิงจากที่ไกลแล้วก็ playmaker ด้วยนะ นะครับ แต่ว่าคาเซมิโร่โอ้โหคิดหนักเลยทีนี้ คาเซมิโร่นะครับมี tackle นะตัวนี้ถ้าเน้นเกมรับอะคาเซคาเซมิโร่ดีกว่านะ นะครับเล่นเกมรับดีกว่าแล้วก็มียิงจากลูกไกลเหมือนกันนะ อืม คิดหนัก <laughs> แต่วีเอร่าก็ดีนะแต่วีเอร่าเดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่มาดิ นะฮะ ถ้าเกิดเราเอาคาเซมิโร่ไปยืนแล้วขายโรดี้โรดี้ตอนนี้ขายได้อะไรผมขอไปดูราคาก่อนนะน่าจะต้องมีการตัดใจกันขายเกิดขึ้นแล้วแหละนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าขายคุณยังได้ราคาอยู่นะแต่ถ้าเกิดหลังจากวันนี้ไปเนี่ย นะครับต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งเลย เพราะว่านะฮะราคานักเตะอาจจะลงมาได้นะครับอ่ะ โรดี้สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม เนาะผมมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะสมมติผมซื้อโรดี้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับเม็ดส้มสามร้อยเก้าสิบ เอาไหมซื้อแดงไหมซื้อแดงมาขายไหม ซื้อแดงมาขายดีไหมสองร้อยเจ็ดสิบขายได้สามร้อยแปดสิบประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม หักไปสามสิบเหลือเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆว่าไงบ้างโรดี้น่าสนใจละบางไว้ตัวนึงก่อน เนาะ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับกำไรเจ็ดสิบโดยประมาณนะ เจ็ดสิบ เอ็ม ได้แล้วก็คาเซมิโร่อ่ะถ้าสมมติซื้อคาเซมิโร่มาชน ตีไว้ม่วงนะครับตีไว้ม่วงแล้วซื้อม่วงมาชน หนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบ ขายได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ อืม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเปลือง <laughs> ค่อนข้างเปลืองนะฮะ เรียกว่าค่อนข้างเปลืองเหมือนกัน ส่วน ซี เอ็ม กุลิต หรือจะไปกุลิตขายกุลิตเก่ากับวีเอล่าวีเอล่าเดี๋ยวดูราคาวีเอล่าก่อนวีเอล่าหนึ่งร้อยห้าสิบหก เราขายไหมเราเราไปรอซื้อวันพฤหัสสองร้อยสามไหมน่าจะได้ น่าจะได้เรียกว่าน่าจะยังได้เล่นต่อเนาะนะครับหรือบัลลักดีบัลลัก บัลลักผมเป็นแดงซื้อแดงร้อยสิบเก้าขายร้อยห้าสิบสองกำไรนิดเดียวเองนะ กำไรนิดเดียวร้อยยี่สิบสองแล้วด้วยนะขายได้ร้อยห้าสิบสามโหไม่ไม่คุ้มอ่ะอืม ดูดูเราไม่คุ้มนะนะครับเอ้เพื่อนๆก็ลอง คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับว่าอยากเห็นผมเล่นจัดทีมยังไงเนาะหรือว่าอยากให้ลองนะครับคาเซมิโร่เทียบกับโรดี้ไหมเนาะก็คอมเมนต์แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปลองมาให้นะครับ ส่วนไลกาดอีกเพื่อนๆโอ้โหตายเลยทีนี้ไลกาดก็เก่งนะ กองกลางไลกาดก็ดีคาเซมิโร่ก็ดีเลยครับเรียกไม่ถูกจริง นะครับผมแล้วส่วนเพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างนะสำหรับนะครับ สามพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันบ้างแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสนะครับเราไปต่อเวลาพิเศษกันวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะใครที่นะครับ แต้มยังไม่ถึงเนี่ยเน้นปั๊มเลยแต่ผมอาจจะต้องปั๊มเหมือนกันนะครับอืมเพื่อที่จะไปแลก สามพัน เผื่อว่าได้คาเซมิโร่แบบเนี่ยเราไปขายได้นะก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม